สบายดี มื้อนี้เราจะมาสอนเทคนิควิธีการตัดหญ้าหวานแบบใดบ่ให้มันขึ้นโคนเนาะ และให้มันสามารถตัดได้เนาะ ให้กุ้ม สี่ห้า ปีหรือ หกเจ็ด ปี ถ้าว่าตัดบ่ถูกวิธีการหรือหลักการนี่จะปลูกปีเดียวมันก็ขึ้นโคนแล้วเนาะ ก็หน่อก็บ่งามบ่หยัง อันนี้ปีที่สามแล้วข้าพเจ้าปลูก ตัวนี้ เทคนิคในการในการปลูกในการตัดเนาะข้าพเจ้า อันนี้สามารถอันนี้ก็ตัดส่งให้ลูกค้า สามพัน ท่อนเนาะ จะส่งไปทางพุ่นละแขวงสะหวันนะเขต ทีนี้วิธีการตัดเราก็มาเนาะแนะนำให้ตัดจำดินเลยเนาะง่ายๆตัดจำดินตัวที่มันพ้นขึ้นมานี่ก็เราตัดตัดตัดนี่ถากแบบนี้เนาะนี่เนาะพยายามตัดให้มันเกลี้ยงเกลี้ยงแบบนี้เนาะนี่ตัดให้มันเพียงเพียงดินเลยเนาะจำเงาดิน เพราะว่าสาเหตุที่ตัดจำเงาดินนี้เพราะว่าเวลาที่มันเกิดหน่อขึ้นมามันจะเกิดอยู่ลุ่มพี่เนาะเกิดอยู่ตาตัวลุ่มพี่มันจะพ้นขึ้นมาเนาะมันจะโบขึ้นมาถ้าว่าเราตัดจงไว้เนาะจงไว้ทั้งเทิงแบบนี้ ตาตัวนี้มันจะขึ้นมาตัวอยู่ลุ่มนี้มันกระบดจำดินก็เฮ็ดให้มันขึ้นโคนได้เนาะอันนี้เป็นเทคนิคดีๆที่จะมาแนะนำหมู่เพื่อนต่อ